เก่ง
นายกสวัสดีค่ะ นายกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ผมมั่นใจว่าสามารถผลักดันงาน
มีแต่ของกินทั้งนั้นเลย
ร่วมกัน
ค่ะ
มีสิ่งนี้ผมต้อง
เห็นไหมบอกแล้วนายกทานข้าวยังคะ
ยังเลยครับ
งบประมาณทางซอฟต์พาวเวอร์
โอ้ยไม่ทานข้าวเหรอคะ
ผมคิดว่าควรจะต้องเพิ่มเติมขึ้น
เอาไหมคะ
เนี่ย
เพราะกระทรวงการต่างประเทศ
อยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
จะต้องผลักดันซอฟต์พาวเวอร์
จนอ๋อแล้วแต่เลิกแล้วแต่
ของเรื่องอื่นๆมวยไทย
ผมกลับแล้วเนี่ย
อ้าว
หนังไทยดนตรีไทย
อันนี้อยู่จนเลิก
ภาพยนตร์ไทย
ผมมีประชุมต่อ
แต่ส่วนตัวจะต้องผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของการทูตของไปสู่โลก
ไม่เคยเดินลงมาเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยมาผมกลัวเดินมาแล้วหลงอ่ะ
เราเคยได้ยินคำว่ายิ้มสยามจำได้ไหมท่านประธานครับ
เอาจริงๆสภาหลงจริง
เออ
มันมีนัยยะแฝงมากกว่านั้นครับ
สภาหลงจริง
ไม่ต้องถ่าย
ประเทศไทยเมื่อคุณเป็นคนที่จะ
ถ่ายกันเพียบเลย
ไปส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งในโลกนี้
อันนี้ห้อง นักข่าวสภาค่ะ
นี่ห้องสภา
การยิ้มของคุณมันมีนัยยะว่าเราอยากจะให้ทุกคน
ฝั่งนี้หนังสือพิมพ์ฝั่งนู้นทีวีค่ะ
ได้หันหน้าพูดคุยกันโดยสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ
เดินไปชมทีวีด้วย
ห้องทีวีด้วยเหรอ
โดยประเทศไทย
ไม่ต้องเดิน
สามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่า
ตอนนี้เขาไม่อยู่ตรงนี้กันหมดแล้วค่ะตอนนี้
ยวนเมล็ดพันธุ์
แต่เขามาอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องเดินแล้วจ้า
ความไว้วางใจมากกว่าไปใส่ไฟแห่งความขัดแย้งในเวทีโลก
นายกจะแถลงข่าว
ท่านประธานที่เคารพครับ
ไม่มีฮะ
เรื่องเงิน
ไม่มีแถลง
ผมจะไม่ใช้เวลามาก
พูดเยอะเกินไปแล้ว
ไปชมก็ได้ค่ะไปชมห้องแถลงข่าว
ไม่ใช่ประเด็นคำตอบของกระทรวงการต่างประเทศแม้ว่าผมจะทราบ
เอาไปชมหน่อยก็ได้
เพราะฉะนั้นผมอยากฝาก
จอจี้ ชงง่าย ไปชง
ใช่